สวัสดีจ้า เพื่อนๆจ๋า และ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้านุชก็ จะมาดู ลูกบลูเบอร์รี่นะคะทุกคน อันนี้ก็ประมาณตอนเช้าเนาะยังไม่ร้อนนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะมาดูลูกบลูเบอร์รี่นะคะทุกคนว่า เขาจะมีลูกให้เก็บไหมคะทุกคนจ๋า แต่ก็ต้องรออีก หลายเดือนนะคะไม่ใช่ตอนนี้นะคะ แต่ก็ต้องรออีกนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะพาเข้าไปดูเลยนะคะทุกคน ไปโน่นผู้บ่าว เดินนำหน้าเลยนะคะทุกคนจ๋า ตามมาเลยนะคะนี้ก็มาถึง
คะทุกคนจ๋า
ป่าบลูเบอร์รี่แล้วนะคะทุกคนจ๋า อันนี้ก็เป็นป่าบลูเบอร์รี่นะคะ ป้านุชจะพามาชมว่า เขาจะมีให้ป้านุชเก็บไหมคะทุกคน ดกมากนะคะทุกคนจ๋า ดูนะคะ เนี่ยเขากำลังติดลูกเนาะ ฮ่าฮ่าไม่มี มัน
Oh, no, no, no.
ทูที่มัน
Ja. Nej, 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 nej.
อินเด เว
One.
วันมัน
Ja.
โอ้ อีก1 เดือนนะคะทุกคน เขาก็จะแก่เนาะเนี่ยดูลูกของเขากำลังจะ ติดแบบนี้นะคะ ดกมากทุกคนจ๋า ตรงนี้แหละจ้ะทุกคนที่ป้านุชมาเก็บปีกายนะคะ เนี่ยเดี๋ยวป้านุชจะพามาดูนะคะ แต่ป่านี้จะมีเห็ดหรือไม่มีป้านุชไม่รู้นะคะทุกคน แต่รู้ว่า ป้านุชมาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะ แล้วก็ลูกลิงงอนนะคะ ลิงงอนก็เยอะทุกคนจ๋า <laughs> เนี่ยต้นลิงงอนก็เยอะนะคะ ลิงงอนหรือลิงงอนเนี่ย โรลัน
Somewhere lingon, ja. But
แด้ลิงงอน
ja.
ก็จะมีลูกลิงงอนด้วยนะคะทุกคน
That lingon is light.
แล้วไม่ใช่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเขาก็จะมีเนาะ เขาก็จะเป็นป่าแบบนี้ทุกคนจ๋า เนี่ยป้านุชก็จะพามาชมเนาะ ว่าตรงไหนมีมั่งไม่มีมั่ง โอ้ยโรลันที่แต่แห่ ดกนะคะทุกคนดูนะคะ ดกมากๆทุกคนจ๋า โอ้ย ป้านุชก็จะมาดูก่อนไงทุกคน ว่าเขามีลูกให้เราเก็บไหม ดกทุกคนจ๋า เนี่ย เนี่ยลองดูนะคะ นี่ ทำไมดกอย่างนี้ ดกจริงๆ เป็นป่าเป็นดงเลยนะคะทุกคน อย่างนี้ต้องสำหรับคนขายเนาะ ป้านุชปีกายนี้ป้านุชได้ตั้ง5-6กระแป๋งนะคะทุกคนจ๋า แต่ขายไม่เป็น ไม่รู้จะเอาไปขายตรงไหน เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวป้านุช จะลองขายดูเนาะเข้าอินเทอร์เน็ตนะคะทุกคน ว่าจะดีไหม เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นอีกนะคะทุกคน ป้านุชยังไม่เคยไปเนาะป้านุชตักแถบตรงนี้ไง เยอะมากมันเยอะจริงๆทุกคนจ๋า ป้านุชไม่ได้โกหกเนาะเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นเนาะก็พามาตรงนี้อีกนะคะทุกคนมันป่ามันกว้างไงทุกคนจ๋า
ป้านุชก็
นี่ เยอะมากทุกคน ปีกายก็ดกแบบนี้เลย ปีนี้ก็ดกมากจริงๆทุกคนจ๋า โอ้ย ป้านุชดีใจเนาะเผื่อจะได้ขายไงทุกคน ป้านุชจะติดต่อ อินเทอร์เน็ตนะคะ จะได้ขาย จะได้มีเงินซื้อ ค่าบินค่าเครื่องบินนะคะทุกคน จะได้มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านเนาะทุกคนจ๋า อุ้ย ดกค่ะทุกคน ป้านุชไม่ได้โกหกเนาะอุ้ยป้านุชเหยียบหมดแล้ว ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ เอ้ย นี่ ปีเมื่อปีกายป้านุชไม่ได้มาตรงนี้นะคะทุกคน ก็จะอยู่ริมนู้นอย่างเดียวนะคะ ตรงนี้มันไม่ใช่ว่าจะมีป้านุชตักคนเดียวนะคะจะมีฝรั่งมาตักด้วยเนาะทุกคน ปีกายตรงเนี้ย ก็จะมีผู้ชาย ฝรั่งอะมาตักตั้งแต่เขาจะตักไปให้แฟนเขาเลยทุกคนจ๋า เนี่ย ป้านุชก็จะหาดูให้ทั่วเลยเนาะว่าตรงไหนมีเยอะ ก็อย่างนี้เลยนะคะทุกคนจ๋า ถ้าเราอยู่ ต่างประเทศเนาะ ถ้าเราอยู่ต่างประเทศนะคะทุกคน เราก็ต้องหาถ้าเราไม่ได้ทำงานเนาะ เราก็ต้องหางานในป่าทำนะคะนี่ ทุกคน โอ้ย ดกมากๆมันเป็นที่อะไรปลาบปลื้มมากทุกคน คิดว่าคุณขอให้ป้านุชได้ค่ะ ได้มาตักบลูเบอร์รี่ตรงนี้เถอะนะ ป้านุชจะได้มีเงินเนาะ เงินสวีเดนปีนี้ถูกมากทุกคนจ๋า กินอะไรก็ต้องประหยัดเนาะไหนก็จะส่งบ้านอีกนะคะทุกคน บ้านก็คือพ่อกับแม่นะทุกคนจ๋า ป้านุชก็ต้องดูแลพ่อแม่นะคะ พ่อแม่อายุก็มากไงทุกคน80 90แล้วเนาะ80แล้วพ่อ80กว่าทุกคนจ๋า โอ้ยโรหลานติตาแห่
Mm.
อุ้ยดกจริงๆทุกคนมันปลื้ม อ่ะ
Än inte klara. Du får vänta.
อย่า อีนั่นนะ แม่นนะคำมีแห่ Inte här.
Han brukar plocka här.
โอเคโอเค เขามาเจอก่อนไงเขาก็มาตักเนาะทุกคนป้านุชมาทีหลังไง ไม่เขาไม่ว่ากันเนาะทุกคนจ๋าใครอยากได้ก็ตักได้ตักเอาเนาะ เดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋า คลิปป้านุชมาดูบลูเบอร์รี่เนาะ ว่าเขาจะติดลูกหรือยังมีลูกหรือยังนะคะ ตอนนี้เขาติดลูกเลยนะคะทุกคน ดกมากเป็นสิบสิบไร่เลยนะคะทุกคนจ๋า ไม่ใช่แค่นี้เนาะมันยาวไปนู่น มันก็จะเป็นป่าต้นไม้แบบนี้นะคะทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย